สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เป็นเส้นเล็กน้ำตกนะคะพี่น้องรสชาติกับเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าสไตล์หนูนะคะ พี่น้องก่อนจะกินกับเขาคนละหลายด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ ขออภัยในหนาสดนะคะ พี่น้องเห็นงานยากยากบ่ค่อยได้แต่งหน้าปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เอาละทีนี้เรามากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะอุ้ย สามบักไงพี่น้อง น้ำคุกคิก เห็นจะสีเลยค่ะพี่น้องสีสันข้างนอกในกล่องอาจจะเบิ่งเหมือนบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดเผ็ดค่ะ เส้นเล็กหนูสลวกบ่เปื่อยปานใดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูบ่มักเส้นเปื่อย มีโหระพาอยู่หน่อยนึงค่ะพี่น้อง ถั่วงอกดิบก็มีอยู่เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าหนู หิวหนูฝ่าวค่ะ ก็เลยกินลวกทีเดียวเลยค่ะ เมนูเส้นนี่มักเป็นย่างค่ะพี่น้องพาพี่น้องกินบ่เคยเบื่อ แซ่บค่ะ หยุดสงกรานต์กลับบ้านก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยด้วยค่ะพี่น้อง หนูบ่ได้กลับ หนูเพิ่งมาแล้วก็ ช่วงเทศกาลหนูบ่ค่อยมักกลับบ้านปานใดค่ะหนูว่ารถรามันหลาย ดูแลเจ้าของนำเด้อค่ะพี่น้องโควิดก็หลายช่วง แถวบ้านหนูคนติดหลายหลายจนฟ้าทะลายโจรที่หมอให้ตามอนามัยเบิดเกลี้ยงบ่มีแล้วค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดงานหลายนะคะพี่น้องหลายอย่างแล่นหน้าแล่นหลัง คอมเมนต์ก็บ่ค่อยได้ตอบพี่น้อง ก็สิได้ตอบแล้วงานทีเดียวยามแลงก็สิไปไล่ตอบทุกคนเลยค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่หนูว่างหนูสิตอบตอบปึ๊บแต่ซุมื้อนี้โอ้ยยากงานงานหลายอีหลีค่ะ หน้าตาก็เป็นคนจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง บ่มีพิษมีภัยอีหยังค่ะทักทายเว้าเล่นเว้าหัวหยอกเย้ากันได้เด้อค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง เนี่ยเข้าตา เสียงนกกะเบา ค่ะ แซ่บ เสียงกะเบาแข็ง แข็งก็เสียงเครื่องบิน แต่ขับขาพี่น้อง อืมพี่น้องสักสบไหวละ บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องเหลืออยู่หน่อยนึง ไปละค่ะ ขอบคุณอะไรนะคะพี่น้องที่เขามารับชมทุกผู้ทุกคนค่ะพอกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารที่เก่ามาลุ้นกันว่า จะเป็นเมนูอาหารอีหยังค่ะ สวัสดีค่ะ